Okay. Yeah, we do. You might as well do hard first.
อ่ะพี่มาร์คพี่มาร์คอ่ะฝั่งนี้ด้วย
Actually, it should be more, but my boss he blocked the reservation.
อร่อยจังเลยส้มตำ
Oh, really? Yeah.
Yeah.
เห็นแล้วน้ำลายใหญ่
Yeah, yeah, better sometimes. Otherwise, too much.
But if too much is
Yeah, full line.
อันนี้เอาใส่ฝา
if it's too much, it's not good for anyone.
Yeah.
Can clean for you and you can go inside.
อันนี้เป็นเพื่อนๆร่วมใจกัน
อย่าร้องไห้
สำหรับเชฟครับด้วยความรักด้วยด้วยความรักนะฮะด้วยความรักด้วยความคิดถึงเชฟครับเชฟนะครับสำหรับจากใจพวกเราจากใจพวกเราทุกคนครับครับ
กระเป๋าผมเต็มแล้วผมเอาไปไม่ได้
ฝากผมไปก็ได้ไม่ไป
นี่เลยโอเค
เอาใส่เขา
อ่ะแล้วใครอยากพูดอะไรบ้างนะพี่ป้อมมั้ย
แก่แล้วแก่ว่า
เอาทุกคนก็ใครพูดอะไรครับพูด
ขอนี่อย่างเดียวก็ได้นะฮะ
ดึง
อ่ะพี่ป้อมพูดอะไร
ครับก็
ไอ้
เอาไม่แก่เอาไม่แก่
พี่พี่
น้องๆทุกคนให้พี่
ไม่ฟังเลย
เออใช่ใช่
ดึงเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เพื่อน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 ผมเป็นคนอ่าทำเพื่อนโบนะครับ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่หามออกมาจากนี้นะ
ให้อุ้ย
มีแต่หัวกับ
ขออย่างเดียวอย่ามีอย่ามีน้องๆออกมานะ
สะดุ้งเลย
สะดุ้ง
แต่ผมเอาโบกลับบ้านนะ เอาเอาเอาดาวกลับไปเอาโบกลับบ้าน
เพราะว่าต่อไปเราจะเป็นตลอด
เอามาห้อยโอ้ยต้องเก็บไว้ห้อยตลอดเออใช่ใช่
สามสามมิลลิลิตร
แกะเลยครับแกะเลยครับผมแกะเลยครับผมครับ
จะได้พาไป
เพราะว่าเจ้าของใหญ่เอากลับบ้านใหญ่
จะได้ตัดสินใจว่าจะเอาไปดีหรือไม่เอาไปดี
เอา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 
เออว่าเผื่อเผื่อแบบออกมาไม่ถูกใจจะทิ้งไว้นี่ก็ได้ทิ้งไว้นี่ก็ได้
กระเป๋าผมมันเต็มแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
เออไม่เอาดูก่อนดูของก่อนครับเผื่อไม่เอาก็ให้พี่บัตรหรือให้ต้นก็ได้
มันจะดีเหรอ
ไม่ใช่พี่บัตรบอกว่ามันจะดีไหม
ในนี้หน่อยเดียว
อ่า
โอ้ยอะไรนี่
อากูนะคะ
เอาต้องขยับขยับให้พี่เขานั่ง
อันนี้อันนี้
เฮนรี่ก็มา
จะได้
เหลือเวลาอยู่อาทิตย์เล็กจังเลย
โอ้โห มีหลายยี่ห้อมากเลยผสมกันได้เมาแย่เลย
อะไร น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา
เหมือนบอกเลยนะ
อันนี้น้ำปลากา
เมกะเชฟเมกะเชฟ
เอาไปลง
อย่าร้องไห้นะพี่ลงโถ
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็น
อันนี้ขอนะเนี่ย
แล้วจิ้มไก่แน่เลย
ของนี้ขอ
แม่ประนอม แม่ประนอม
น่าจะเป็นน้ำปลาร้า
ไม่ไม่
อันนี้พี่ไหม
อ่าผู้ว่าอุตส่าห์ซื้อเมืองไทยมา
แสดงว่ารู้ว่าเราทั้ง
ชอบ
นี่
กุหลาบแดง
กุหลาบแดง
ลูกน้องชิ่งไงชอบไหมกุหลาบแดง
Bring alcohol in the flight? No.
อันนี้เป็น iPhone 12
iPhone สามอ่า this is iPhone
สิบสาม
13
เนี่ยเนี่ยตัวเนี่ยตัว
iPhone 13แล้วครับเนี่ยโอ้
ไอ้ไอ้หัวเว่ยไม่ต้องเอาแล้วทิ้งไว้นี่แหละ เอาให้หนูเลยนะหัวเว่ย
แสดงว่ารู้เวลาผมดื่ม
You know now the airplane
กินข้าวเสร็จแล้วผมชอบกินช็อกโกแลต
Maximum
ขอบคุณนะครับ
Okay. And with mask also
Yes.
during the flight.
เอาเอาเอาจานออกก่อนอาจานกับแก้มออกก่อน
น้องลูกมาวางไว้
ยังเหลืออีกหลายยี่ห้อผสมกันเนี่ย
ดูผมดูว่ามีอะไร
โอ้โห
โอ้นี่ลายไหนเนี่ยยี่ห้อไหนเอง
ขนาด
เดี๋ยวนะพานาเช่ป่ะ
แกะแกะ
เม็กซิกันอะไรเบียร์
With limit you have to drink it better.
ต้องใส่น้ำมะนาวไง
ผัดเป็นมาแช่เย็นเจี๊ยบ
อันนี้ตอนตอนตอนจะจะสั่งเย็บต้องมาดูนี่ก่อน
มีอะไรอีกมาดูหน่อย
โอ้
ไม่ใช่ดูในกล่อง
อ๋อ
ของนี้ขอนะน้ำมันเอาไปหรอก
อ่า
โอ้นี่อันนี้กองใหญ่กองสุดท้ายละ
มันหนักเกินไป
เอาเล็ก
โอ้แดดมาแล้วมักโอ้โหแดดมาแล้ว
ของนี้หนักเกินไปไม่ต้องเอาไปหรอกขอ
โอ้มีเบียร์
มันหนักมันหนักไป
มีเบียร์อีกลังนึงอีก
มีเบียร์อีกลัง
มีเพียงลังหนึ่งโอ้ย
เบียร์
น้องๆรู้ใจเลยว่าเราเราเป็นคนชอบ
ดื่มเบียร์
มวลมีเหล้า
เบียร์ทั้งไวน์
เออใช่ใช่ใช่
เรามักไม่โอ้ไม่ใช่
เนี่ยอันนี้อันนี้ อันนี้อย่าง
ยังมีอีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เปิด
นี่นี่เหรอ
ที่ปลดว่า
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้เกิดยังไม่ได้เกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคนนึงให้พี่เปิดก่อนเดี๋ยวจะเป็นอ่าจริงจริงอะไร
อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เบียร์ฮา
นึกไม่ดูไอ้ชื่อจำจำได้
โอ้
โอ้ไม่ใช่
ตะเดตะเดตะ
เออวันไหนก่อนก็ได้เออ
อุ้ยถุงดำนี่
มีหลายชั้นลงรางวัลเยอะมากเลยของขวัญเยอะมากเลย
โลโลโล
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้เป็นอะไรนะถ้าเราไม่ผิดต้องเป็น
ติ๊กตัก
เห็นน้ำตาไหลเนี่ยเดี๋ยวร้องไห้เลยเนี่ย
ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้าแน่นอน
โอ้ยเย็นนะ
พวกแท็กไฟเออร์อะผมหายทำหายครับ
ขโมยมาดิ
ใส่เลยครับใส่เลยเชฟต้องใส่เลยฮะผมทำหายแล้วเสร็จแล้วก็ผมก็
ใส่เลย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 รอเลยรอเลย
ผมทำหายที่ไอไอไอ
คาสิโน
ไอไม่ที่โบสถ์อะโบสถ์แล้วเสร็จแล้วผมมันตกแล้วเสร็จแล้วผมตั้งใจที่ไป
เดี๋ยวต้องจะไปถามให้มังทายกคุณนายอยู่ในเยอะเดี๋ยวจะโอ้โห
โอ้ยขออนุญาต
อันนี้รุ่นใหม่นะคะเนี่ยเพราะว่ารุ่น
ใช่ใช่รุ่นเก่าจะเป็น
ใช่มันปรับใส่ลำบาก
ฮะ
Good watch. Right.
เอาไม่ต้องใส่ละไม่ต้องใส่ละเออร้องไห้อีก โอ้โห
ใส่แล้วรอขึ้นโอ้โห
โอ้
แม่งแล้วขอ
เอาอันนี้ก่อนดิอันนี้นี่
อันนี้ก่อนก็ได้
เอาอันนี้ก่อนอันนี้สุดท้ายก็ได้เนี่ย
เนาะ
เอาอันนี้ก่อน
อันนี้มีนะมันขวดไอ้ขวดเบาด้วยเหรอขวดไอ้เหล้าขวดเบียร์ไม่ขวดไว้
อันนี้เป็นกัญชาแต่กัญชาเขาไม่ชอบดู
โอ้เบียร์ฮาก่อน
อะไรนะ อะไรพูดว่าอะไรนะ
เบียร์ฮา
เบฮา
โอ้ยอันนี้เปิดเลยครับเปิดเลยครับผม
ทั้งทุกโรงแรมเนี่ยทั้ง
เปิดเลยครับ
เนี่ย
ครับโอ้ยตรงนี้ธงชาติ
ต้องไปปีนข้างฟ้า
ก็ความในใจจากทุกคนนะโอ้
เอานี่เขาไปอ่านที่บ้านก็ได้
อันนี้อ่านที่บ้านโอ้ย
อ่านเลยก็ได้นะ ถ้าอ่านออกเดี๋ยว
โอ้ยตาคนนี้อ่ะอ่านเนี่ย
เอาเอามาเอามาเอามา
New Line นะ in Thailand นะครับเออวีวิว
<laughs>
รักนะจุ๊บก็มีนะ
ก็ต้องกลับมานี่มาให้อ่าน
เบสเบส คุณบุ๋มคุณมาร์คคุณบุ๋มขอบคุณนะครับ
ค่ะจากทุกคนนะคะเขียนกันให้พี่หมดเลย
เอาเลยอ่าพี่
ไทยนี่ไทยด้วยเหรอเนี่ย
Thailand.
เชฟลงอ๋อ thank you เชฟลง for ตัวให้ตาย
โอ้ยไม่ต้องมีร้องไห้
พอแล้ว พอแล้วไม่ได้แล้ว
แล้วแล้วแล้วคนคนนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นกับกล่องของขวัญมากกว่า
ให้ลูกพี่นะเนี่ย
ให้อีกอ่านเหรอดูภาษาอังกฤษก่อนดิ
อะไร
ดูสิจะรู้เรื่อง
อะไร
โอ้โหอันนี้ผมจะไปติดที่บ้าน
ฝาผนัง
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่จะอยู่ตรงไหนครับแล้วแต่
เอา
ขอบคุณนะครับ
อะครับจะมีชิ้นหนึง
นี่ไงนี่
แหม
จุ๊บจุ๊บไปเออนี่ไง
เอ้ยตายเลย ขอบคุณมากมันมันมัน
อย่าอย่าเพิ่งตาย
มันเซอร์ไพรส์เกินอะ มัน
ยังมีไก่เหลืออยู่อย่าเพิ่ง
ทำฮักไก่อย่างเดียวอ่อน
กินได้ไหม
นี่อะไร
Yeah, to go with the cap.
นี่แหละ
เออ
นี่แหละ
This is come with the cap
ช็อตเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละ โอ้มีสองชั้นอีกโอ้โหมีอีกชั้น
ไม่เปิดมาช็อกโกแลตป่ะเนี่ย
สวิสช็อกโกแลตลิ้นลิ้น
ช็อกโกแลตป่ะเนี่ย
มีเด็กทอยนะ
ว่าไงพี่อยากได้ไหมไม่อยากได้ให้กูได้นะโอ้ย
พี่รออยู่เนี่ยเขา
ครับตบมือนะตบมือตบมือตบมือครับรางวัลชิ้นนี้ครับ
เขาต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่
ทุกคนครับทุกคน
โอ้ใส่พอดีเลย
จากใจด้วยรักและ
เคารพ
จุ๊บจุ๊บ
ผูกพันมัน
และคิดถึง
มันเยอะไป อยากให้เราแบบอย่างนี้นะมันเยอะไป
มันมีเราเชฟแค่นี้
อย่าร้องไห้สิร้องไห้ทำไมอะโอ้ยบอก
จะได้ร้อง
ขอบคุณครับ
Oh, it's just a goodbye. It's just a goodbye, not a.
พี่ไม่ชอบ
พี่หำมันไปร้องไห้
ชอบแต่กล่องเหรออันนี้ให้กูก็ได้เอา
โอ้ยไปโอ้ย
แต่ว่าไม่เอาไงบอกมันหนักกระเป๋าอะ
หรือหรือว่าอยากได้แต่อันนี้
ไปให้ผู้รู้
เอามันละเอาเอ้ยไม่
ลองลอง
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ทุกคนทุกคนพี่
จะได้รู้สึก
โอ้โหเป็นไรคุณ
เอาของไปด้วยของ
ไปเข้าไปเข้าไปของ
ของไม่หนักหรอก
คนยังชนแก้วเลยเมื่อกี้เครียดกันแล้วชนแก้วเลยครับชนแก้วเลยเมื่อกี้เครียดกันแล้ว
Finish.
ใส่เลยเนาะ
Thank you.
ขอบคุณมากครับแบบ
นี่แก้วพี่ Okay, one last, one last, and it's okay. One last is okay.
โอเค
แต่พี่ลงเขาไม่วางข้างๆนะเมื่อกี้แกะมาทุกอันวางวาง
ว่า เอ้ยไทยไทยกับพี่ขอกับกับเชฟหน่อย
น้องหนุ่มก้นกล่อง
เชฟ
ไปต่อไม่ได้ไปไปไปหาพี่
ก้นกล่องเหลือ
พูดอะไรหน่อยสิ
ครับก็ขอบคุณทุกอย่างครับเชฟสำหรับสิ่งดีๆที่เชฟมอบให้ทุกอย่างที่มีวันนี้ก็มาเชฟด้วยด้วย
เดี๋ยวอันอันนี้เรา
อ้าวพี่หามพูดอะไรไหมอะจะพูดอะไรถึงไหม
ความความ
ใคร
ผมจะลูกพี่
เออ
อะ
เอาอะ
เดี๋ยวเราขอบคุณ
อันนี้มาทีหลังแบบเกือบไม่ทันแล้วอะ
ไป ไป
อะ มันต้องให้เดี๋ยวก็เจอกัน
ที่มันมีในในใน
อ่าพี่ต้น พี่ต้นอยากพูดอะไรไหมคะ นิดนึงไหมคะ
I love you จุ๊บจุ๊บขอบคุณมากนะพี่ที่ร่วมงานมาแปดปีนี่ให้อะไรทุกอย่าง เยอะ จนพูดไม่ออกเลย
น้องคนสุดท้องน้องคนสุดท้องแล้วน้องคนสุดท้อง
น้องคนท้องน้องคนท้อง
น้องคนสุดท้องเออ
เฮนรี่
<laughs>
Yeah, one last video. You know, it was a pleasure to meet you. Huh? Take care and uh, live long in Thailand and enjoy your retirement. Huh? After a hard time now, just enjoy. Wish you the best.
โอเคพี่บุ๋มพี่มาร์คค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่บุ๋มพี่มาร์คพูดอะไรไหมหน่อยนึง
You have time to holiday Thailand.
พี่บุ๋มจ้า
เอ่อต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่ณรงค์
Nein, nein, nicht 55.
แต่ก็
Wie viele Jahre?
ขอบคุณเวลาที่ให้ได้รู้จักกัน ไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่เหมือนพี่
ปีกี่ปีแปดปีอะ
ก็รู้สึกใจหายแต่ก็ขอบคุณที่ดูแลพวกเราคนรักด้วยกันก็ขอให้พี่โชคดีให้ไปพักร้อนสองปีนะคะ
มันนานเลยว่ามันนานเลยว่าสองปี
เออขอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆก่อน น้องๆก่อน
เอาคุยคุยกันได้
ร้องไอ้โดมามันก็ร้องวันนั้นไอ้โดก็ร้องแบบเออ
ขอให้พี่ณรงค์โชคดีนะคะ
ครับผมครับ
ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณมากมากๆนะคะ
ครับ
อ่ะน้องธัญญาลูก
ก็ขอบคุณพี่ณรงค์มากๆที่สอนหนูหลายๆอย่างแล้วก็ใจเย็นกับหนูมากเลยถึงหนูจะทำผิดอะไรก็ไม่เคยด่าอะไรหนูเลย
ขอบคุณครับท่านเนี้ย
ก็แบบว่าพี่ณรงค์จะกลับมาหาพวกหนู
โอ้
เดี๋ยวเขาถูกหวยเขากลับมาเที่ยว เที่ยวเราโลก
สมบัติเออยังไม่ได้กอดกันเลยยังไม่ได้เออเดี๋ยวไปอ๋อกอดกันแล้วนะเออเดี๋ยว
ไอ้บัสมีอย่างบอกก็
ไม่ยังไม่เร็วๆเลยป้ากันแล้ว
ครับ
เออ
จะเท่าให้ไปพัก
เดี๋ยวไปเจอที่เชียงใหม่
เพราะสองปีแล้วไม่ได้พักร้อน
โอเค เราทำปาร์ตี้ต่อ
คราวนี้ชนเลย
ชนค่ะ
ชนชน
มาชนชนลูกชน
ชนชน
ขอบคุณนะครับเชฟเชฟหน่อย
ขอบคุณมาก
ครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับเชฟใหม่นะครับนี่เชฟใหม่นะครับยังไงก็
ส่งต่อ
ครับส่งต่อแล้วครับครับ ผมส่งต่อทุกอย่างแล้วตอนนี้
นี่แหละพวกพี่พี่
เราจะเป็นทีมใหม่สู้กันสู้ๆต่อไปอืม
อ้าว
โชคดี
เอาเพลงเพลงมา
โชคดีค่ะ
เอาเดี๋ยวนะ
Yeah, I, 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 like,
ไปเอาเอาเองลูก
ไม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่ใครเอาใหม่
อ๋ออยู่แล้วโอเคโอเคโอเค
จริงนะมายุงไข่มากเลยยุงไข่ว่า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 
มาต่อค่ะ
เอาไอ้หนูกินให้หมดขวดเลยทำไม
อ่าชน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 
เชฟสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
โอ้โหนาฬิกาสวยหมวกสวยยังเลยเดี๋ยวผมจะใส่ตอนนี้.